สวัสดีค่ะแฟนๆช่องข่าวเด่นหวยดัง วันนี้ทีมงานก็มีข่าวสารเลขเด็ดมาฝากกันอีกเช่นเคยนะคะ ทะเบียนรถหลวงปู่ศิลา ร่วมพิธีพุทธาภิเษกและทอดผ้าป่ามหากุศล เหลือเพียงอีก 2 วันเท่านั้นนะคะสำหรับการประกาศผลรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ 16 พฤษภาคมกันแล้ว เชื่อว่าคอหวยหลายท่าน ต่างก็คงมีเลขในใจกันบ้างแล้ว แต่สำหรับท่านใดที่ยังไม่มี วันนี้ทีมงานก็มีมาฝากกันอีกเช่นเคยค่ะ เมื่อวันที่ 9 พฤษภาคม พระราชวัชรธรรมโสภณ หรือหลวงปู่ศิลาสิริจันโท เจ้าอาวาสวัดพระธาตุหมื่นหิน ได้เดินทางไปร่วมพิธีพุทธาภิเษก และทอดผ้าป่ามหากุศล สมทบทุนสร้างสมเด็จพระพุทธมหาจักรพรรดิ หลวงพ่อใหญ่โชคดี พร้อมด้วยพระเกจิเถราจารย์ โดยมีพลโทบุญสินพัดกลาง แม่ทัพภาคที่ 2 พร้อมด้วยภรรยา กำลังพล หัวหน้าส่วนราชการเอกชน และพุทธศาสนิกชน เข้าร่วมพิธี ซึ่งก่อนเริ่มทำพิธีได้เกิดปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ อาทิตย์ทรงกลดให้เป็นที่ประจักษ์แก่สายตาของผู้เข้าร่วมพิธี ซึ่งเหล่าบรรดาลูกศิษย์ต่างก็ไม่พลาดส่องทะเบียนรถหลวงปู่ศิลา ที่นั่งมาร่วมพิธีมหามงคลในครั้งนี้ ซึ่งได้แก่ทะเบียน 885 885 อย่างไรก็ตามเลขดังกล่าวเป็นเพียงแนวทางในการหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีรับทรัพย์ในงวดวันที่ 16 พฤษภาคมค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆใหม่ๆ จากช่องข่าวเด่นหวยดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ